ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Free Flow CH กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะเราจะมาเปิดกาชา3ปี Dragonball Legends ใน part ที่2นะครับผม part ที่1ใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะครับผมว่าความเกลือมันเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนถึงแม้ว่าเราจะได้ LF โกฮังมา1ตัวก็ตามนะครับแต่มันไม่ใช่ตัวที่เราหวังนะฮะ ก็ เราจะไปเปิดกาชาใน part ที่2กันเลยนะแล้วก็กดไปที่ summon กันเลยนะครับผมก็คืออันนี้เป็น ID เขาเรียกว่า ID รองนะครับผมเป็น ID รองที่ผมดองเพชรไว้ 4,000 เพชรมาดูว่าผมจะได้ตัวที่ผมต้องการหรือไม่โกจิต้านะครับผมกดไปเลย มีดาวน์ loading ไม่ต้องแปลกใจแน่นอนครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็คือแบบโหลดมาคือมาเปิดกาชาให้ทุกคนดูเลยนะฮะ มันก็แบบ เดี๋ยวก็คือใน ID หลักผมอะคือผมสุ่มไปประมาณ 15,000 คือสุ่มนอกรอบไปอะโคตรเยอะไม่ออกเลยครับไม่ออกเลยออกแต่ ตัวข้างตู้นะเป็นมังกรนะไม่ออกเลยนะผมออกเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้ไก่กาอาราเล่ครับ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ3พอร์ตครับผม ก็มันก็จะเงียบนิดนึงอะนะ อย่า ดึงยิง ดันไปไม่ดันพูดอย่างนี้มิงนะมงก้า ไปจังหวะนี้ไม่สน โอ้โหตัวใหม่ โอ้โหตัวใหม่เยอะแยะเลยตัวใหม่ตัวใหม่โอ้ขอบคุณตัวใหม่ตัวใหม่ทั้งนั้นเลย ต้องดีใจไหมครับเนี่ย ไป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  ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อุ้ยฮิโตะตัวใหม่ อุ้ยตัวใหม่ตัวใหม่เยอะแยะเลย ประชดนะ เฟกหน่อย อร่อยแน่ เฟกไปเฟกเลยโว้ยเกลือแดก เรียบร้อยฮะแถวบ้านกูเรียกเกลือครับไม่ใช่ฮะมันถือว่ามันคือกาชาเป็นระบบเกมกดไปเลยล่ะกัน อย่าคิดอะไรเยอะ เฮ้ยมีดาวน์โหลดว้าวตื่นเต้นจังเลยอุ้ยตัวใหม่แน่เลย เฮ้อ ก็ ห่างหายจากคลิปเปิดกาชาก็นานอยู่นะ ต่อจาก part หนึ่งก็โอ้โหทิ้งมานานอยู่นะประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีตู้อะไรให้น่าเปิดอะแบบตู้มันแต่ละตู้คือแบบ ผมเฉยๆอะผมก็เลยแบบสามารถผมก็ไม่น่าเปิดนะถึงว่าจะเป็นตู้3ปีก็ตามแต่ผมไม่อยากได้คือผมไม่อยากได้สามารถแต่อยากได้บิจิโต้นะแต่อาจจะเปิดหาบิจิโต้อะไรเงี้ยใน ID หลักนะแต่ ID นี้ไม่น่าเปิดครับเปิดคือเปิดอันนี้แบบเปิดให้ทุกคนดูเฉยๆนะฮะ ก็ บอกให้รู้ไว้ว่าเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนนะผมหมดคริสตัลไปเป็น 15,000 หมื่นกว่าหมื่น up แน่นอนอ่ะ มันไม่ออก นะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำไงก็เลย โดนอีกไม่เป็นไรเราจะดู ไปซูเปอร์ไซย่าโบลี่เอาไม่ใช่โบลี่นี่มา วอลเลียอีกแล้ว เป็นอะไรกับวอลเลียเนี่ย เฟกหน่อยเร็ว โอ้โหเฟกหน่อย เฟกให้เราหน่อย เฟกอะเฟกเอาตัว หือเจ็บ โอ้โหทุกคนมันเจ็บมากเลยครับ ทุกคนมันเจ็บสุดๆเลย Sparking ลืมใส่มาปะเนี่ยลืมใส่ Sparking อัปเปิลโอ้โหเกินไป นะเรียบร้อยฮะ คือจริงๆอ่ะมี 5,000 นะ 5,000 แล้วก็ลองสุ่มไปก็ได้ Sparking มา3ตัวนะคือใน step เดียว ไม่ได้โกจิต้าไง นะฮะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะฮะไม่ว่ากันหรอ ไปต่อ ก็ไปเลยละกัน คลิปอาจจะสั้นนิดนึงอันนี้ก็ต้องขออภัยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิป X Shot นะครับผมเป็นคลิปสุดท้ายของ X Shot นะครับเพราะว่าเกมมันผมว่ามันไปต่อไม่ได้ก็เลย cast เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยว cast ให้นะฮะ เป็นไรกัน3พอร์ตครับ ไม่เป็นไรเราดูได้ เรารับทุกการโจมตี โอ้โหหลบได้หลบได้สวน ไป เสมอใช่ไหม นี่มีนามงก้าเป็นไงบอกแล้ว เสมอ แป้ง เห็นดวงแล้วล่ะแป้ง3 4 5 6 7โอ้ได้ถังแล้ว8โอ้ได้โบลิด้วย9ขอบคุณมาก10สุดยอดเลยดวงดีฟุดฟุดเลยนี่ นะฮะดวงของช่อง Free Flow CH ของเรานะฮะ ก็ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะที่คอยติดตามช่องกระคือของผมนะครับ ขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณมากนะ เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะอันนี้ไม่ประชดนะฮะอันนี้พูดจริงรักทุกคนนะฮะ ถึงแม้ผมจะไม่รู้จักทุกคนก็ตามนะแต่รักทุกคนนะที่ติดตามกันมานะ ก็ใครรอคลิปโมเจนรีวิวก็รอเลยฮะไปกดอีก 1,000 ไปแล้วหมดแล้วจังหวะนี้กดไปเลยกดไปเลย เฮ้ยทำไมไม่กดตู้สามัดวะ อ่ะเผลอกดไปแล้วไม่เป็นไรหักไปเลย Sparking ไม่ออกเลยนะฮะก็ เสพติดกันไป ความเกลือนี้ แม่งเกลือทั้ง ID หลัก ID รองเลยเว้ย ดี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 มันเป็นการขัดดวง5 พอร์ต เอาสิ เฮ้ยบาดักบาดักว่ะบาดักบาดักบากบากบาดักบาดักบาดักดักตาม ตัวหน้าตู้ครับฟิวเจอร์แน่นอนสเปกเตอร์ครับ เอามาดูกันว่าตัวอะไรนะฮะบาดักมาบาดักมาผมว่านะไอ้มังกรชัวร์ ชัวร์ชัวร์ชัวร์เลย ต้องฉากขั้นเท่านั้นน่ะ ชัวร์ผมว่านะมันเป็นตัวมังกรแน่นอน ฉากดำ นั่นบอกแล้วนะฮะผมบอกแล้ว โอ้โหบาดักกู บาดัก ว่าแล้วมึงต้องออกไอ้เหี้ยนี่จริงๆอะ ไม่เข้าใจอ่ะเฮ้ย โอ้โหดวงอัปรีเหลือเกิน ไปตัวการันตี ผมเห็นคนส่วนใหญ่เขาทำอย่างนี้กันนะ เงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ยเลย ไปจังหวะนี้ก็สุ่มอันนี้กันอีกรอบนึง มี200กว่าใบนะฮะ ก็สุ่มไปสักรอบนึงสัก 2-3 รอบดีกว่าให้คลิปมันยาวฮะ10 นาทีอะไรอย่างงี้ <laughs> นะ ก็ คืออันนี้ใน ID หลักนะพูดเลยว่าใน ID หลักผมอะมังกรผมอะ7 ดาว ไม่แดงนะแต่7 ดาวคือแบบผมเปิดเยอะขนาดไหนก็คิดเอาแล้วกันนะ skip เลยเป้ง พร้อมใส่ซาวหน้าแตก บอกเลย พร้อมใส่เลย นะ พร้อมใส่ซาวหน้าแตกกันเลยนะ ไปต่อครับ พร้อมใส่ซาวหน้าแตกกันเลยทีเดียว โอ้โหให้กูหน่อยดีวะเกินไปโอ้โห บารักมาทั้งทีโถ เศร้านะจริงๆ ผมก็ไม่รู้จะใช้ด่านอะไรฟาร์มนะเพราะว่า ID หลักผมก็เล่นได้แค่ part 2เองนะ part 2 บูท2นะครับ ก็แบบอะไรมันก็ยังไม่เปิดไง ต่อไปกันเลยเต็มมือ sparking ครับผม เรียบร้อยมา ดูกันตัวอะไร เซล โกคู วีเดล เจ้าซู โกคู เถา ซาบอน สามัดออก
Okay.
โอ้ยตัวนี้ผม ก็อยากได้นะเว้ยแต่มันไม่ออกใน ID หลักผมอะ2 ตัวออก ผมมีแล้วตัวนี้ <laughs> ไม่อยากได้เลย ดู art card หน่อยนะเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นครับ เอาไม่มีเฮนชินหน่อยเหรอเฮนชินหน่อยเร็ว เฮนชิน เอียง อ๋อนี่มีฟันนะฮะ ไปต่อ เขาเรียกว่าการขัดดวงนะ sparking เขาไม่ใส่ไงก็เลยแบบ เรียบร้อยแล้วกูเห็นความเกินแล้วกดป้ามออก โอ้โห เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะเรียบร้อยเลย เรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะ คือคนอื่นอ่ะผมเห็นคนอื่นเปิดนะพี่บอยสติลเงี้ยพี่บอยสติลเปิดตู้กูจิต้า 5,000 แล้วก็ใช้ตัวการันตีคือจบเลยได้เลยนะครับผมแล้วก็พี่ ชื่อช่องอะไร ไอนามิเหรอที่เป็นกูจิต้านะครับพี่เขาก็เปิดใช่ไหมเปิดตู้ซามัสได้ multi เดียวได้2ซามัสแล้วก็ไปสุ่มตัวการันตีได้ซามัสอีกนะครับโอ้ดวงดีเกินนะฮะส่วนกูนะฮะแค่ รู้กันอยู่ ไป นี่ขัดดวงแล้วนะไปเลย มาสละ3 ปีนี้ผมเล่น3 ปีครั้งแรกแต่มันทำกับผมอย่างนี้โคตรเจ็บปวดลุกลาวนะฮะเจ็บปวดเหลือเกินนะเจ็บปวดมาก นะฮะน่าจะเฟก บารัก อ้าวไม่บารักฮะ น่าจะเกลือนะฮะ ออก นั่นแหละตามนั้นนะฮะ ว่ากันไป ผมยังไม่มีนะตัวเนี้ย ไม่มี <laughs> ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตู้กาชา3 ปีโกจิต้านะครับผมบอกเลยว่าเกลือยับเยินยับแบบยับยุยี่นะฮะ <sighs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมเจอกันในคลิปต่อไปนะฮะ